ตัวชื่อโกโก้อันนั้นฉลาดน่ารัก
อ๋อ
สมมติพี่เคยซื้อของให้เขากินใช่ไหมคะแล้วพี่เดินผ่านเนี้ยพี่ไม่เห็นเขานะเขาจะเดินไปหาพี่แล้วก็ยกขาสะกิด
เราขอ
สะกิดพี่ข้างหลังอ่ะ
รอขอเหรอคะ
ใช่ลูกค้าหันมาแบบอุ้ยสะกิดเลยเหรอ
อ๋อแบบประมาณว่าขอใช่ไหมน่ารัก
อันนั้นตายแล้วค่ะเป็นโรคไต
เอาเหรออ๋อ
เสียไป26,000
แล้วเฮงเฮงแทะอะไรเนี่ย
แม่ค้า ลูกค้าช่วยๆกัน 26,000
อุ้ย จริงเหรอคะอ๋อโอ้ย
จริงพี่ ไม่สบายหนูเป็นคนเดินขอแม่ค้า
โอ้น่ารักอ่ะ
ลูกค้าได้ยินลูกค้าบอกพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยแล้วพวกพนักงานในตึกอะค่ะเขาเข้าไปเรียอะไรยในออฟฟิศกัน
แล้วคุณเฮงทำอะไรอะคะเนี่ย
จ๋า
คุณเฮงเขาทำอะไรเนี่ยเขาแทะอะไร
เขาชอบทำความสะอาด
อ๋อเราทำความสะอาด
ทำความสะอาดตัวเอง
อ๋อไหนดูซิเดี๋ยวเดินไหมคะคุณ
พี่ถ่ายไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปซื้อของให้เขาก่อน
คือทำยังไงทำยังไง ทำยังไงลูกทำยังไงไหนดูซิคุณเฮง คุณเฮงทำไงอ๋ออันนี้คือทำอะไรลูกทำเล็บตัวเอง อ๋อ อันนี้คือคุณเฮงทำเล็บนะคะทำเล็บตัวเอง คุณเฮงเป็นหมาจรแม่ค้ารัก แล้วก็แม่ค้าก็เอ็นดูนาง ให้ข้าวให้น้ำโอ้คุณเฮงทำความสะอาดเล็บเหรอลูกโอ้โถไหนดูสิ อ๋อทำเล็บทำเล็บอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อทำเล็บ อืม อืมอ๋อเก่งจังเลยสะอาดสะอ้าน <laughs> เก่งทำความสะอาดตัวเองเก่งเฮงเฮง อืมแม่ค้าก็ใจดีใจดี อ่ะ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 โอ้โหทำความ